เคยได้ยินคำว่าบรรลัยกัลป์ไหมครับ คำว่าบรรลัยกัลป์เนี่ยก็มีความหมายเดียวกับคำว่าประลัยกัลป์ คำคำนี้เนี่ยมาจากคติความเชื่อทางฮินดูโบราณหรือศาสนาพราหมณ์นั่นเอง นอกจากนี้ก็ยังมีความหมายเดียวกับคำว่ามหาปลัย เรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปลองรับฟังกันดูเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องประลัยกัลป์ เราคงเคยได้ยินคำว่ากลียุคมาก่อน ความเชื่อเรื่องกลียุคนั้นเราเชื่อกันว่าเมื่อสิ้นกลียุคแล้วโลกก็จะต้องถูกทำลายลง เพราะกลียุคนั้นคือยุคสุดท้ายของมนุษยชาติ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ จริงแล้วเนี่ย คำว่ากลียุคเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงการสิ้นของโลกนี้หรือของชีวิตทั้งมวลอย่างที่เราเคยเข้าใจกัน ตามความเชื่อในศาสนาพราหมณ์นะครับเราเชื่อกันว่ายุคสมัยนั้นถูกแบ่งออกเป็นสี่ส่วนเรียกว่าจตุรยุค ซึ่งก็มียุคแรกเรียกว่าสัตยุคหรือกฤตายุค ยุคที่สองเรียก ไตรดายุคหรือเทตรายุคยุคที่สามเรียกทวาปาลยุคและยุคสุดท้ายคือกลียุคซึ่งปัจจุบันนี้เราเชื่อกันว่าตอนที่เราอยู่กันทุกวันนี้คือเป็นช่วงของกลียุค เรามาเข้าใจกันว่าหลังจากที่สิ้นกลียุคแล้วโลกก็จะต้องถูกทำลายจากนั้นก็จะถูกสร้างขึ้นมาใหม่แล้วก็เริ่มยุคใหม่อีกครั้งหนึ่งความเข้าใจนี้ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ แต่ตามที่ระบุในคัมภีร์ปุราณะต่างๆนั้นได้บอกตรงกันว่าหลังจากสิ้นกลียุคแล้วเนี่ยก็ไม่ได้จำเป็นว่าที่จะต้องเกิดภัยพิบัติหรือเกิดการสิ้นโลกเสมอไป แต่ในความเป็นจริงแล้วการแบ่งระยะเวลาตามคัมภีร์ปุราณะเขาไม่ได้มีแค่การแบ่งเพียงแค่สี่ยุคสมัยเท่านั้นนะครับเขามีการแบ่งออกไปมากกว่านั้นมีระยะเวลาที่ยาวนานกว่านั้นเขาเรียกว่าหนึ่งการหรือหนึ่งกัน ก็ที่เรียกว่าหนึ่งกับหนึ่งกันอย่างที่คนบ้านเราเรียกกันนี่แหละครับ หนึ่งการหรือหนึ่งกันเนี่ยนะครับ เขาก็จะแบ่งระยะเวลาออกไปถ้าเรารู้จักคำว่ายุคทั้งสี่เนี่ยยุคทั้งสี่เราจะเรียกรวมๆกันว่าจตุรยุคก็คือนับจตุรยุคเป็นหนึ่งรอบ ในหนึ่งกันเนี่ยก็จะมีทั้งหมดเก้าร้อยเก้าสิบสี่จตุรยุค โดยทั้งเก้าร้อยเก้าสิบสี่จตุรยุคเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นกลุ่มก็คือแบ่งออกเป็นสิบสี่กลุ่มจะได้ ทั้งหมดก็คือจตุรยุคแบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มละเจ็ดสิบเอ็ดจตุรยุค รวมแล้วได้สิบสี่กลุ่มเรียกว่าหนึ่งมณวันตรา สรุปรวมความสั้นๆนะครับในหนึ่งกันเนี่ยก็มีทั้งหมด เก้าร้อยเก้าสิบสี่ จตุรยุค ถ้าจะนับอีกแบบหนึ่งเราก็จะเรียกว่าเราแบ่งออกเป็น สิบสี่ กลุ่มเรียกว่า สิบสี่ มณวันตราโดยในหนึ่งมณวันตราเนี่ยก็จะมี เจ็ดสิบเอ็ด จตุรยุค รวมกันเป็นหนึ่งมณวันตรานั่นเอง ทีนี้ก็มีคำถามว่าแล้วทำไมจะต้องมาแบ่งเป็นมณวันตราซึ่งมันก็มีที่มานะครับก็เนื่องจากว่า หลังจากครบ เจ็ดสิบเอ็ด จตุรยุคแล้วเนี่ย ก็จะไปจบที่กลียุคสุดท้ายของจตุรยุคที่ เจ็ดสิบเอ็ด ถึงตอนนั้นนั่นแหละนะครับที่โลกจะต้องถูกทำลายลงโดยการทำลายนั้นเราเรียกว่าปลัย ความหมายของคำว่าปลัยหรือปลัยยะเนี่ย มันมักจะหมายถึงความพินาศนะครับแต่ความพินาศในที่นี้มันเป็นลักษณะของการละลาย คำว่าปลายะเนี่ยก็คือการละลาย การละลายก็คือการถูกละลายด้วยน้ำ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากสิ้นกลียุคแล้วเนี่ย มันจะไม่ใช่เกิดการปลายะหรือเกิดความพินาศทำลายโลกทุกๆครั้งนะครับ มันจะเกิดทุกๆกลียุคที่ เจ็ดสิบเอ็ด หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเข้าสู่พรหมราตรี หรือที่เราเชื่อกันว่าพระพรหมได้สร้างโลกมาในช่วงเวลากลางวัน หลังจากสิ้นกับสิ้นกันเนี่ยก็จะเรียกว่าพรหมราตรีคือพระพรหมท่านก็จะนอนหลับ นั่นก็คือช่วงเวลาที่โลกทั้งหมดได้ถูกทำลายลง ไม่ใช่เฉพาะแค่โลกแต่ก็รวมหมายถึงทั้งจักรวาลนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเริ่มวัฏจักรใหม่หรือกันใหม่ ก็เริ่มต้นวัฏจักรใหม่อีกครั้งหนึ่งพระพรหมท่านก็ตื่นขึ้นมา แล้วก็สร้างโลกขึ้นมาใหม่ ดังนั้นเนี่ยเมื่อสิ้นกลียุคทุก เจ็ดสิบเอ็ด ครั้งเนี่ยเราก็จะเรียกว่าโลกถูกทำลายด้วยปลายะ แต่ในครั้งที่ เก้าร้อยเก้าสิบสี่ นี่แหละ คือเป็นครั้งสุดท้ายของกันนี้ เราจึงจะเรียกว่ามหาปลายะหรือมหาปลัยนั่นเอง หรือบางคนก็เรียกว่าปลัยกัน จึงเป็นครั้งสุดท้ายที่ทุกสิ่งทุกอย่างถูกทำลายลงจนสิ้นซากนะครับ ทุกๆการสิ้นโลกหรือทุกๆปลายะเนี่ย นะครับก็จะเริ่มต้นด้วยยุคใหม่ นะในยุคใหม่เนี่ยก็คือเรียกว่าเริ่มมณวันตราใหม่ เมื่อเริ่มใหม่เนี่ยก็อย่าเพิ่งเข้าใจว่ามนุษย์ได้สูญสิ้นไปแล้วนะครับ เพราะทุกๆปลายะนั้นเนี่ยมนุษย์ไม่เคยสูญสิ้นหรือสูญพันธุ์ไปเลยแม้แต่น้อย ซึ่งตามคำบอกเล่าของคัมภีร์ปุราณะเนี่ยบอกว่า ก็จะมีมนุษย์คนหนึ่งที่ถูกคัดเลือกนะครับ ให้เป็นบรรพบุรุษของมนุษย์ในยุคต่อไปเราเรียกคนคนนั้นว่าพระมนู พอโลกถูกทำลายลงด้วยประลัยยะเนี่ยนะครับ มันคือการที่เกิดสภาวะน้ำท่วมโลกนะครับบางคนพูดถึงเรื่องไฟประลัยกัลป์นะครับอันนั้นก็ไม่ได้ผิดนะครับจริงๆแล้วเนี่ยประลัยประลัยกัลป์เนี่ยหรือประลัยยะเนี่ยมันเป็นการที่เกิดสภาวะน้ำท่วมโลกแต่ก่อนที่จะเกิดน้ำท่วมโลกเนี่ยมันจะเกิดภาวะร้อนจัด จนเกิดไฟไหม้ไปทุกหย่อมหญ้านะครับหลังจากที่ไฟไหม้แล้วเนี่ยก็จะมีหมู่เมฆทั้งหลายเนี่ยมารวมตัวกันหลังจากนั้นฝนก็จะตกลงมานะครับจนน้ำท่วมไปหมด นั่นแหละครับก็คือที่เรียกว่าประลัยยะ กลับมาที่ปัจจุบันนะครับปัจจุบันนี้เนี่ยเราอยู่ในยุคสมัยของพระมนูคนที่เจ็ดนะครับถ้าใครจำเรื่องพระนารายณ์อวตารได้เนี่ยจะมีอยู่ครั้งหนึ่งที่พระนารายณ์ท่านอวตารลงมาเป็นปลาเพื่อช่วยมนุษย์ให้รอดพ้นจากน้ำท่วมมนุษย์คนนั้นก็คือพระมนูพระไวยวัสวัตมติมนูนั่นเองนะครับ สรุปง่ายๆก็คือในกัปกัลป์นี้นะครับเราได้พระมนูมาแล้วหกคนนะครับในปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ในช่วงยุคของพระมนูคนที่เจ็ดนะครับแล้วจตุรยุคเนี่ยที่เราผ่านกลียุคมาแล้วเนี่ยเราผ่านมาแล้วยี่สิบสี่ครั้งในปัจจุบันเราอยู่ในครั้งที่ยี่สิบห้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากสิ้นกลียุคในปัจจุบันนี้แล้วเนี่ยโลกจะยังไม่ถูกทำลายนะครับเพราะมันยังเหลืออีกตั้ง อ่า สามสิบสี่สิบ ครั้งเนี่ยกว่าจะครบเจ็ดสิบเอ็ดครั้งโลกถึงจะถูกทำลายด้วยประลัยยะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตามคัมภีร์ปุราณะเนี่ยโลกจะยังไม่ถูกทำลายไปอีกนานแสนนานเลยนะครับ ระยะเวลาที่เราอยู่ในกลียุคตอนนี้มันมีอยู่เท่าไหร่เนี่ยเอ่อเอาไว้เดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยผมจะได้ทำออกมาเป็นคลิปเพื่อ เอามาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดข่าวสารสำคัญนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ